อาชีพหลักของผมผมเฮ็ดร้านป้ายนะครับลูกจ้างเมียชำนาญการนะครับปีหน้าพ้นสิขึ้นเป็นลูกจ้างเมียชำนาญการพิเศษไทยนะครับว่าง่ายๆก็คือภาษาบ้านเฮาก็เป็นคนทำป้ายนะครับเป็น CG เป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับแรงจูงใจที่ผมได้เข้ามาเลี้ยงหอยนะครับเกิดจากผมเป็นคนที่มักกินหอยนะครับทั้งผมทั้งลูกไส้นะครับก็เลยคิดอยากสิเลี้ยงหอยขึ้นมานะครับผมเลี้ยงจาก2บ่อเป็นบ่อซีเมนต์นะครับแล้วก็เทก้นบ่อเริ่มแล้วแหละฮู้จักว่าเจ้าของมักเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลยขยายมาเป็น12บ่อปัจจุบันเนี่ยณปัจจุบันเบสเซ็ตมีอยู่30บ่อครับผมกามีหอยเชอรี่สีทองแล้วก็หอยเชอรี่ธรรมดาแล้วก็หอยปังแล้วก็หอยขมหรือว่าหอยจูบบ้านเฮานะครับก็เป็นหอยเชอรี่สีดำเป็นเชอรี่ขุนนะครับใส่พอดีค่ำมีเท่าไหร่กับพ่อขายนะครับหอยขมตอนนี้ผมอยู่ในส่วนของการทดลองเลี้ยงอยู่นะครับผมสามารถเอาชนะการตายการกินอาหารการอย่างของมันซึ่งตอนนี้ผมศึกษาชัดเจนแล้วรายได้จากการขายหอยนะครับถ้าบ่นับรวมรายได้จากการที่ขอเมียหรือว่าลักเงินเมียนะครับรายได้ของผมก็จะอยู่ประมาณเดือนละหมื่นกว่าแหละครับตรงนี้เป็นข้อมูลที่ผมบ่ได้เฟกนะครับผมต้องการข้อมูลจริงๆให้พี่น้องเกษตรกรได้ฮู้จักนะครับการตอบโจทย์ของผมนะครับก็คือหนึ่งละมีรายได้เข้าครอบครัวนะครับในส่วนของสภาพจิตใจนะครับกลับมาบ้านนะครับได้มานั่งเบิ่งหอยกินอาหารเท่ากับมีความสุขจุดนั้นเรียกว่าเป็นธรรมชาติบำบัดนะครับ
ซอยแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมต้นทุ่งกุลานะครับเป็นเจ้าของฟาร์มหอยเชอรี่สีทองนะครับเป็นฟาร์มชื่อว่าฟาร์มทุ่งกุลาชาแนลนะครับตั้งตามชื่อช่อง YouTube ของผมนะครับแล้วก็ตั้งอยู่ที่บ้านจานตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม ครับเริ่มต้นนะครับผมขอแนะนำอาชีพหลักของผมก่อนนะครับ อาชีพหลักของผมผมเฮ็ดร้านป้ายนะครับ ก็เป็น ลูกจ้างเมียชำนาญการนะครับปีหน้าพ้นสิขึ้นเป็นลูกจ้างเมียชำนาญการพิเศษไทยนะครับ ว่าง่ายๆก็คือ ภาษาบ้านเฮาก็เป็นคนทำป้ายนะครับเป็น CG เป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับประจำร้านป้ายนะครับก็มีรายได้จากร้านป้ายแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งผมก็เฮ็ด YouTube นะครับเป็นช่อง YouTube ทุ่งกุลาชาแนลนะครับแรงจูงใจที่ผมได้เข้ามาเลี้ยงหอยนะครับก็คือ เกิดจากผมเป็นคนที่มักกินหอยนะครับทั้งผมทั้งลูกไส้นะครับก็เลยคิดอยากสิเลี้ยงหอยขึ้นมานะครับ ซึ่งหอยทุกๆอย่างมันก็สิมีการเลี้ยงของมันที่ชัดเจนนะครับผมก็เลยมาเลือกเลี้ยงหอยเชอรี่เนื่องจากว่าหอยเชอรี่ในธรรมชาติ มันสิหายากนะครับ เดี๋ยวนี้ในธรรมชาติบ่มีหรอกครับพี่น้องครับเนื่องจากถือพิษภัยบ่ว่าสิเป็นในส่วนของ ยาฆ่าแมลงนะครับหรือว่าจากภัยธรรมชาตินกปากห่างเอาไปกินหมดนะครับหอยเชอรี่เริ่มหมดไปจากธรรมชาติเมื่อเทียบกับรสชาติที่ แซ่บอร่อยของเขานะครับ ผมก็เลยเกิดแรงบันดาลใจที่สิเลี้ยงขึ้นมาครับผม
ช่วงแรกๆเลี้ยงประมาณจักบ่อครับ
ช่วงแรกๆเลยผมเริ่มต้นเลยที่แรกเนี่ยผมลองผิดลองถูกก่อนนะครับ ผมเลี้ยงจาก2บ่อ2บ่อก่อนนะครับเป็นบ่อซีเมนต์นะครับแล้วก็เทก้นบ่อ เลี้ยงอยู่2บ่อแล้วก็มา เริ่มแล้วแหละฮู้จักว่าเจ้าของมักเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลยขยายมาเป็น12บ่อ12บ่อยังเป็นบ่อกลมอยู่นะครับ ยังเป็นบ่อกลมอยู่ เมื่อเลี้ยงเสร็จเรียบร้อยก็เลยมักจริงแล้วละโอเค ก็เลยเลี้ยงทั้งหมด50บ่อ แต่ว่าตอนนี้ระบบที่มันบ่อที่บ่ชัดเจน มันมีปัญหาในการกักเก็บน้ำบ่อยู่ก็เลยปัจจุบันเนี่ยณปัจจุบันเบสเซ็ตมีอยู่30บ่อครับผม
พี่ต้นเลี้ยงตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้เลี้ยงมาประมาณจักเดือนแล้วครับ
อ๋อผมเลี้ยงบ่ท่านดนนะครับผมเลี้ยงบ่ท่านดนนะครับแต่ว่ามันก็ตอบโจทย์ได้ผมเริ่มเลี้ยงเมื่อเดือนตุลานะครับเดือนตุลานะครับตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาทั้งหมดกะ8เดือนนะครับและมันก็ตอบโจทย์ได้นะครับว่า เป็นสิ่งที่ผมมักแล้วล่ะ
ณ ปัจจุบันพี่ต้นเลี้ยงหอยทั้งหมดจักชนิดครับ
ณปัจจุบันผมเลี้ยงหอยทั้งหมด4ชนิดครับผมกามีหอยเชอรี่สีทองนะครับตัวนี้เป็นหลักนะครับอยู่ในฟาร์มของเขา แล้วก็หอยเชอรี่ธรรมดานะครับหรือว่าที่พี่น้องไทยบ้านเขาเอ่นว่าเชอรี่ดำนะครับแล้วก็หอยปัง นะครับแล้วก็หอยขมหรือว่าหอยจูบบ้านเฮานะครับหอยเชอรี่สีทองเนี่ยสีหลายกว่าหมูนะครับมีประมาณ15บ่อนะครับ นั่นคือในส่วนของหอยเชอรี่สีทองแล้วก็แยกมาเป็นในส่วนของหอยเชอรี่ธรรมดานะครับอยู่ประมาณ 7-8 บ่อนอกจากนั้นที่เป็นหอยปัง กับหอยขมนะครับแบ่งกันอยู่นะครับแล้วก็มีบ่อดินน้ำนิดหน่อยนะครับ
ฟาร์มเฮาเฮ็ดการตลาดในรูปแบบใดครับ
ในส่วนของการตลาดของผมนะครับผมจะมีการตลาดอยู่2รูปแบบนะครับ ชัดเจนก็คือรูปแบบที่1นะครับผมต้องการเฮ็ดเกษตรให้มันยั่งยืนนะครับผมก็เลยสิดึงผลิตภัณฑ์ของผมนะครับก็คือหอยนะครับเข้าไปในชุมชน ว่ามันขายได้จริงในชุมชนไม่จำเป็นที่จะต้องขายออนไลน์เสมอไปนะครับผมก็เลยขายในชุมชนนะครับ ก็เป็นหอยเชอรี่สีดำกิโลละ50 บาท เป็นเชอรี่ขุนนะครับใส่พอดีค่ำที่เป็นพิมพ์นิยมก็คือ 2-3 เดือนเนี่ยสามารถเอาไปขายในหมู่บ้านมีเท่าไหร่กับพ่อขายนะครับกับพี่น้องในชุมชนของเฮา ตลาดที่2ของผมครับจะเป็นตลาดออนไลน์นะครับบ่ว่าจะเป็นการ ขายผ่านเพจทุ่งกุลา Channel หรือว่าขายผ่าน YouTube ทุ่งกุลา Channel หรือขายผ่าน Facebook ส่วนโตนะครับ ก็สิมีการขายตั้งแต่ไข่หอย นะครับแล้วก็หอยวัยรุ่นแล้วก็หอยพ่อแม่พันธุ์นะครับก็มีขายไปนะครับส่วนไหนที่มันบ่มีหรือว่ามันขาดตลาดเฮาก็บอกลูกค้าไปตรงๆส่วนไหนมีเฮาก็ขายไปให้พี่น้องเฮาได้นำไปต่อยอดกันครับ
พี่ต้นครับเฮาไปเรียนรู้หรือว่าไปศึกษาวิธีการเลี้ยงหอยนี่มาจากไสครับ
ในส่วนของการเรียนรู้นะครับเรียนรู้การเลี้ยงหอยนะครับหนึ่ง ผมศึกษาจาก เพื่อนร่วมอาชีพนะครับซึ่งผมเคยไปถ่ายทำ YouTube นะครับ แล้วผมก็ได้ศึกษาในจุดต่างๆแต่ว่าจุดหลักเลยที่ผมศึกษาการเลี้ยงหอยผมศึกษาจากช่องทาง YouTube นะครับ ซึ่งช่องทาง YouTube เนี่ยเฮาสิมันสิเปิดกว้างให้เฮานะครับเฮาสามารถไปเบิ่งการเลี้ยงหอยแบบประเทศเกาหลีการเลี้ยงหอยแบบเวียดนาม การทำระบบน้ำวน จากพวกเลี้ยงปลาคาร์ฟพวกเลี้ยงนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็มาพัฒนาปรับปรุงมาแก้ไขข้อผิดพลาดในฟาร์มของเฮานะครับ การเฮ็ดให้การเลี้ยงหอยของผมนะครับณปัจจุบันถือว่าประสบผลสำเร็จและเป็นที่พอใจสำหรับผมนะครับ
ไปได้วิธีการ เลี้ยงแบบระบบน้ำวนนี่มาแต่ไสครับ
สืบเนื่องมาจาก การเลี้ยงระบบน้ำวนจังที่ผมเคยบอกพี่น้องไว้นะครับก็คือการเลี้ยงหอยนี่ ระบบน้ำมันจะเน่าเสียไวมากเนื่องจากหอยเชอรี่กินจุนะครับเมื่อกินจุเขาก็สิถ่ายออกมาหลายมันก็เฮ็ดให้น้ำเน่าเสียเมื่อน้ำเน่าเสีย เขาก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเฮ็ดให้เขาแบบบ่ม่วนแล้วในการเลี้ยงครับเกิดการบ่ม่วนในการเลี้ยงหอยแล้วอยากเศร้าแล้วนะครับ ผมก็นั่งคิดนอนคิดเฮ็ดจังไดผมจะเอาชนะระบบนี้ได้ ผม search YouTube search ไป search มาไปเจอปลาคาร์ฟครับปลาคาร์ฟเขาเลี้ยงโดยระบบน้ำวนเพื่อเอาชนะนะครับแล้วก็สิมีระบบการเลี้ยงปลาหมอปลานิ่นหรือว่ากุ้งต่างๆเพื่ออยากชนะระบบน้ำเน่าเสียนะครับผมก็เลยเอามาประยุกต์เขาในระบบการเลี้ยงหอยนะครับก็ตอบโจทย์ได้นะครับ
ฟาร์มเราเนี่ยเรามีการขายในรูปแบบใดแหน่ครับ
การขายหอยของผมนะครับจะมีรูปแบบการขายคือ 1. ขายหอยเชอรี่ดำครับขายเป็นเนื้อหอยนะครับคือทั้งเนื้อทั้งเปลือกนะครับร่วมไปเลยนะครับ ขายเป็นกิโลกิโลละ50 บาทนะครับนี่คือเชอรี่ดำนะครับในส่วนที่2เชอรี่สีทอง นี่มันจะเป็นหอยเชอรี่ซึ่งมีความสวยงามนํเขาเลี้ยงเพื่อความสวยงามด้วยนะครับตัวนี้ผมสิขายบ่คือหอยเชอรี่ดำนะครับหอยเชอรี่สีทอง สิขายเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วขายไข่มันนำนะครับนั่นคือในส่วนของหอยเชอรี่สีทองการขายของผมสิขายเป็น2รูปแบบนะครับหอยขมตอนนี้ผมอยู่ในส่วนของการทดลองเลี้ยงอยู่นะครับซึ่งหอยขมต่อไปกาสีได้ทำการขยายพันธุ์เต็มที่นะครับเพราะว่าผมสามารถเอาชนะการเลี้ยงของมันได้การตายการกินอาหารการอย่างของมันซึ่งตอนนี้ผมศึกษาชัดเจนแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของหอยปังก็เช่นเดียวกันครับหอยปังตอนนี้ ก็มันมีปัญหาอยู่บางส่วนซึ่งผมก็แก้ปัญหาได้หมดแล้วก็ล่อขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ
พี่ต้นครับจากการขายหอยหรือว่าจากการเลี้ยงหอยเป็นอาชีพเสริมเนี่ยพอจะบอกได้บ่ครับว่ามันมีรายได้เสริมต่อเดือนประมาณจักบาทครับ
รายได้จากการขายหอยนะครับถ้าบ่นับรวมรายได้จากการที่ขอเมียหรือว่าลักเงินเมียนะครับรายได้ของผมก็จะอยู่ประมาณ เดือนละหมื่นกว่าๆแหละครับรายได้เดือนละหมื่นกว่าๆนะครับตรงนี้เป็นข้อมูลที่ผมบ่ได้เฟกนะครับผมต้องการข้อมูลจริงๆให้พี่น้องเกษตรกรได้ฮู้จักนะครับ
พี่ต้นครับการมาเลี้ยงหอยนี่มันตอบโจทย์หรือว่ามันมีข้อดีจั่งใดครับ
การเลี้ยงหอยนะครับการตอบโจทย์ของผมนะครับก็คือหนึ่งละบางท่านนะครับพี่น้องที่เลี้ยงหอยนะครับในส่วนของชมรมการเลี้ยงหอยนะครับบ่ว่าสิเป็นชมรม กลุ่มเลี้ยงหอยโซนอีสานใต้หรือหยังต่างๆนะครับหลายๆชมรมซึ่งผมก็ได้สังกัดอยู่นะครับก็สามารถทำการเลี้ยงหอยเป็นอาชีพหลักนะครับเฮ็ดให้มีรายได้เข้าครอบครัวนะครับในส่วนของผมผมทำเป็นอาชีพเสริมนะครับผมก็มีรายได้เข้ามาอีกส่วนหนึ่งครับแล้วก็ในส่วนของสภาพจิตใจนะครับเนื่องจากผมเฮ็ดงานด้านคอมพิวเตอร์กราฟิกเนาะซึ่งการออกแบบเอาไปเสนอแบบลูกค้านะครับ final 1 final 2 final 3แก้แล้วแก้อีกครับก็ปวดหัวกลับมาบ้านนะครับได้มานั่งเบิ่งหอยกินอาหารเฮากับมีความสุขจุดนั้นเรียกว่าเป็นธรรมชาติบำบัดนะครับ
อยากฝากหยังกับเกษตรกรผู้ที่สนใจมาเลี้ยงหอยครับ
สำหรับพี่น้องนะครับที่สิมาเลี้ยงหอยนะครับ เที่ยแรกนะครับผมว่าอยากให้ เอาเงินเป็นก้อนๆแล้วมาลงทุนกับการเลี้ยงหอยหรือว่าเลี้ยงสัตว์หรือเฮ็ดอีหยังก็ตามนะครับผมว่าอยากให้ เอาเงินมาโยนลงตุ้มตุ้มตุ้มเพราะว่าการเฮ็ดการเกษตรบ่แม่นว่าเฮาลงทุนมื้อนี้ 20,000 มื้อเฮาตื่นขึ้นมายามเช้าเฮามีกำไรแล้ว 5,000 มีกำไรแล้ว 10,000 ซึ่งมัน impossible มันเป็นไปบ่ได้ครับสำหรับอาชีพเกษตรมันต้องใช้เวลา เฮาต้องศึกษานะครับแล้วก็เรียนรู้นะครับในสาขานั้นๆสมมุติว่าพี่น้องสิเลี้ยงหอยพี่น้องต้องศึกษากับการเลี้ยงหอยว่าหอยมันมีปัญหามีอุปสรรคมันขยายพันธุ์จังไดนะครับ เบื้องต้นพี่น้องเกษตรกรซึ่งเขามาใหม่ๆนะครับผมอยากให้ลงทุนเลี้ยงแต่หน่อยก่อน บ่ต้องย่านดอกครับว่าเขาสิเติบโตไปก่อนเฮา ค่อยๆเลี้ยงครับค่อยๆศึกษาไป เมื่อถึงเวลามันสิเป็นเกษตรอย่างยั่งยืนเองครับ
สุดท้ายครับพี่ต้นครับ ถ้ามีคนสนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มเฮาสามารถติดต่อได้ช่องทางใดครับ
ถ้าพี่น้องนะครับอยากเข้ามาเยี่ยมชมนะครับฟาร์มของผมนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผ่านเบอร์โทรครับ 065 494 9189 นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเสียงโอเปอเรเตอร์นะครับก็อาจบางเทื่ออาจจะเป็นเสียงไม่ยิ่งนะครับก็นั่นคือผู้บังคับบัญชาของผมเองนะครับก็โทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาได้ลางเทื่อก็เป็นผมรับสายนะครับและอีกช่องทางหนึ่งก็เป็น YouTube นะครับช่องทุ่งกุลา Channel นะครับเข้าไปกด sub ตะไคร้ผมนำเด้อครับแล้วก็ในส่วนช่องทาง3ครับ Facebook Page นะครับทุ่งกุลา Channel กดติดตามผมคือกันครับให้โด่งดังคือช่องเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับผม